สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ รับส่วนลดไปเลยนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะคะ และยังได้โปรขับฟรี สามเดือน เก้าสิบ วันอีกนะคะ ฟรีดาวน์ศูนย์บาทไปเลยนะคะคันนี้
I think I'm falling in love. She said.
Hi, I'm Bloody J. I'm an addict. Molly, lean, weed. Yes, I got to have it.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลโบที่เต็นท์ภวัตออโต้นะคะ วันนี้โบจะพามาแนะนำรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งกับคันนี้เลยนะคะ Toyota FORTUNER สองจุด สี่ จี โมเดลปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของ FORTUNER นะคะ เป็นตัวแรกเลยนะคะ คันนี้ราคาขายเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ป้ายแดงเปิดมาที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ราคาลดไปอย่างเห็นๆเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ศูนย์บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เจ็ดสิบสอง งวด หก ปีนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีตรงตามเงื่อนไขแบงค์นะคะ รับไปเลยนะคะ ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ภายนอกจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าตัวรถของเขาเป็นสีบรอนซ์นะคะ และไฟด้านหน้าของเขานะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี แบบเต็มระบบแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้าและไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เต็มระบบนะคะ เต็มรูปแบบเลยนะคะ มาชมต่อกันที่ล้อนะคะ ล้อของเขานะคะ เป็นล้อขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็เป็นสีทูโทน ขนาดยางนะคะ สองร้อยหกสิบห้าทับหกสิบ ขอบ สิบแปด นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์โตโยต้าออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ พิเศษตรงที่มีบันไดด้านข้างด้วยนะคะ มีบันไดขึ้นให้เรียบร้อยแล้ว เป็นตัวแรกแล้วก็แต่ก็ยังมีบันไดนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ มาดูด้านท้ายกันดีกว่าค่ะ ด้านท้ายของเขานะคะ ไฟก็เป็น แอล อี ดี เต็มรูปแบบเหมือนกันนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านท้ายด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ มีกล้องถอยให้แล้วนะคะ จะเชื่อมต่อกับหน้าจอด้านหน้านะคะ สามารถดูผ่านหน้าจอด้านหน้าได้เลยภายในรถของเขานะคะ จะเห็นได้เลยว่าเป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลนะคะ รุ่นนี้นะคะ จะมีเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแค่สีนี้สีเดียวนะคะ ภายในนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นหนังนะคะ ตัดกับลายไม้ตรงนี้นะคะ สวยสปอร์ตมากเลยนะคะ แล้วก็ดูไฮโซมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตรงนี้นะคะ เขาจะควบคุมผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ ควบคุมผ่านพวงมาลัยตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ จะเป็นตัวควบคุมเรือนไมล์ตรงนี้นะคะ ปรับสั่งการจากฝั่งนี้ได้เลยฝั่งขวานะคะ และพิเศษมากๆเลยมี Paddle Shift ด้วยนะคะ ขับค่อนข้างสะดวกสบายเหมาะมือมากๆเลยนะคะ และหน้าจอของเขาเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เดิมจากโรงงานนะคะ แอร์เป็นแอร์หมุนมือแบบระบบ manual นะคะ และตรงนี้นะคะเขายังเป็นลายไม้อีกนะคะ ตกแต่งมาพร้อมลายไม้ตรงนี้ด้านข้างเป็นหนังสวยงามมากๆเลยนะคะ สามารถ วางแก้วน้ำได้สองช่อง แล้วก็มีช่องเก็บตังค์จิปาถะเยอะแยะเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ห้า speed นะคะ มาพร้อมโหมด Eco นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะคันนี้ และมีปุ่มกันลื่นให้ด้วยนะคะ และด้านข้างตรงนี้ของเขานะคะ จะเป็นคอนโซลหนัง หนังเยื่อบุนิ่มนะคะ เป็นช่องเก็บของใส่ได้สองช่องเลยนะคะ จะมีช่องตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ Book service กุญแจสำรองมีครบให้สองดอกเรียบร้อยนะคะ เบาะคู่หน้าของเขานะคะ มาในตัวนี้ยังไม่ปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะปรับแบบระบบ manual นะคะ ตรงนี้นะคะมีช่องเก็บแว่นตาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบเก็บ necessary เยอะๆนะคะ มีแว่นตาเยอะๆ ตุ้มหูต่างหูก็ใส่ในนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟส่องแผนที่ไฟส่องทาง หรือว่าไฟส่องเวลาสาวๆแต่งหน้ากันในรถนะคะ กระจกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีกระจกนะคะ เอาไว้ ให้สาวๆแต่งหน้ากันนะคะ หรือว่าหนุ่มๆจะแต่งหน้าก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ยังไม่มีกระจกนะคะ ไว้เป็นบังแดดปกตินะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ถือว่ากว้างนะคะ ตรงช่องตรงนี้ช่องเก็บของใส่ของได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมแถวที่สองกันนะคะ แถวที่สองของเขานะคะ จะค่อนข้างกว้างนั่งได้สะดวกสบายเลยนะคะ เดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งดูนะคะ อืมจากที่ได้นั่งแล้วขาไม่มีติดเลยนะคะ นั่งได้กว้างมากๆเลย มีที่แขวนของให้ด้วยนะคะ และส่วนตรงนี้นะคะจะมีที่เสียบชาร์จอีกเช่นเคยนะคะ ตรงนี้ก็ชาร์จได้ชาร์จแบบเป็นไฟบ้านของเราเลยนะคะ เสียบทำงานเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเบาะของเขานะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำด้วยนะคะ นี่ ใส่แก้วได้อีกสองแก้วนะคะ แอร์ตอนที่สองสามารถปรับได้นะคะ ปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะ แถวสองเขาจะปรับแอร์ได้นะคะ มีแอร์ให้ทุกตอนนะคะ ตอนที่สามก็มีแอร์นะคะ แอร์ทุกแถวเย็นสบายทั่วถึงแน่นอนค่ะ และแถวที่สองนะคะยังสามารถ พับได้ด้วยนะคะ มันพับได้หกสิบต่อสี่สิบเลย สามารถใส่ของได้เยอะเลยนะคะ ใส่ของสัมภาระไปตั้งแคมป์หรือว่าไปต่างจังหวัดได้เยอะเลยนะคะ เบาะแถวที่สองก็จะพับเก็บได้นะคะ พับเก็บหกสิบต่อสี่สิบเลยนะคะอ่ะพับยังไงเดี๋ยวพับให้ดูกันนะคะ ฝั่งนี้จะพับ เป็นหกสิบนะคะ ก็คือเป็นเบาะคู่นี้ ส่วนตัวนู้นก็จะเป็นเบาะตัวเดียวก็คือสี่สิบนะคะ ฝั่งนู้นก็สามารถพับได้เหมือนฝั่งนี้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวโบไปพับให้ดูนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าพับแถวตอนที่สองแล้วพื้นที่มันเพิ่มกว้างขึ้นเยอะเลยนะคะ จะเพิ่มพื้นที่แถวที่สามได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ดูนะคะนี่ พับให้เห็นเห็นกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปพับแถวที่สามให้ดูด้วยนะคะ แถวที่สามนะคะ ถ้ามีคนนั่งก็จะค่อนข้างที่จะอึดอัดแล้วก็เบียดนิดนึงนะคะ เหมาะไว้พับแล้วก็เก็บของสัมภาระไว้จะค่อนข้างดีกว่านะคะ ส่วนประตูด้านท้ายของเขานะคะ ยังไม่ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะ อ่าเดี๋ยวโบจะพับเบาะด้านท้ายให้ดูนะคะ เขาจะมีที่ดึงตรงนี้นะคะ เราสามารถดึงเลยนะคะ ก็จะพับปุ๊บ ก็จะเด้งขึ้นมา พับเก็บง่ายๆนะคะ ไม่หนักเลยนะคะ ผู้หญิงอย่างเราก็พับได้นะคะ สายลุยนะคะ ปึ๊บ หลังจากพับเบาะแถวตอนที่สามนะคะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ ใส่ของใส่สัมภาระไปตั้งแคมป์ไปห้างสรรพสินค้าสายช็อปเยอะๆนะคะ ก็ใส่ของได้เยอะมากๆเลย หรือว่าจะใส่ต้นไม้ก็ยังได้เลยนะคะ ด้านท้ายตรงนี้นะคะเขายังมีช่องเก็บของมาให้ด้วยนะคะ มีช่องเก็บของเครื่องมือแม่แรง แล้วก็ยังมีสายชาร์จ ให้ด้วยนะคะ ที่จุดเสียบบุหรี่นะคะ อ่าด้านท้ายของเขาเมื่อกี้ลืมพูดถึงนะคะว่าของเขายังมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ และแหลกหลังคา มีแหลกหลังคาให้ด้วย เสาสัญญาณก็จะเป็นครีบฉลามนะคะ สวยมากๆเลยในคันนี้นะคะ มาชมเครื่องยนต์กันนะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ ก็ยังเห็นได้เลยว่าตรงนี้ยังเป็นเครื่องยนต์โตโยต้าเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องหรือว่าถอด น็อตแต่อย่างใดเลยนะคะ น็อตเดิมสีแต้มจากโรงงานอยู่ครบนะคะ ดูได้เลยนะ น็อตไม่มีขยับนะคะ เม็ดสีเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะคะ เสียงไพเราะนะคะ ฝากระโปรงยังเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ ดูจากตรงนี้สติกเกอร์นะคะ ยังมีอยู่เลยนะ และคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ และยังรองรับน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ นะคะ ไบโอเทค นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เจ็ดสิบสอง งวด หก ปีนะคะ ฟรีดาวน์ศูนย์บาทไปเลยนะคะ คันนี้ และตอนนี้นะคะยังมีโปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขับฟรี สาม เดือน เก้าสิบ วัน ขับปีนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยค่ะ และสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดพิเศษ สี่หมื่น บาทไปเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะคะ สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้นะรับส่วนลดพิเศษไปเลย สี่หมื่น บาทนะคะ แคปและบันทึกหน้าจอนี้ไว้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เข้ามารับชมรถจริงได้เลยที่เต็นท์ภวัตออโต้นะคะ อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคทางมุ่งหน้าไปบางบัวทองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจภวัตออโต้ YouTube ช่องภวัตออโต้ให้ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้โบต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ